ตัวอย่าง สามจุดสิบเก้า นะครับ จงหาฟังก์ชันวิเคราะห์ fz ที่มีส่วนจริงคือ u เท่ากับ x กำลังสองลบ y กำลังสองลบ x นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะใช้ทฤษฎีบท สามจุดห้า นะครับ ในการหาฟังก์ชันตัวนี้ ทฤษฎีบท สามจุดห้า นะครับ เขาบอกว่าถ้า f เป็นฟังก์ชันวิเคราะห์แล้วจะได้ว่า u กับ v เนี่ยสอดคล้องกับสมการโคชีรีมันนะครับอ่าดังนั้นนะครับ ดังนั้นผมก็จะสมมุติว่านะครับ สมมุติว่าอ่า f z นะครับ เท่ากับ f x y นะ เท่ากับ u x y บวก i v x y นะครับอ่าสมมุติมาแบบนี้ ทีนี้เนื่องจากว่า u ของเรานะครับ มีค่าเท่ากับตัวนี้อ่าดังนั้นเราก็จะได้ฟังก์ชัน f z นะครับ มีค่าเท่ากับ x กำลังสองลบ y กำลังสองลบ x บวกด้วย i v x y นะครับ เดี๋ยวเราจะหาค่า x y กันก่อนนะอ่าหาค่า v x y นะครับ หาค่า v x y ทีนี้เนื่องจากว่า u ของเรามีค่าเป็นแบบนี้นะครับอ่าก็คือ u นะครับ มีค่าเท่ากับ x กำลังสองลบ y กำลังสองลบ x นะครับ ดังนั้นผมก็จะได้ ux นะครับ คืออนุพันธ์อันดับหนึ่งของ u เทียบกับตัวแปร x เนี่ย มีค่าเท่ากับ สอง x ลบหนึ่งนะครับ ก็คือมี สาม เทอมเนาะ diff เทียบกับตัวแปร x นะครับ diff x กำลังสองได้ สอง x diff ตัวนี้ได้ ศูนย์ diff ตัวนี้ได้ หนึ่งนะ ดังนั้นก็จะได้ ux มีค่าเท่ากับตัวนี้นะครับ และเนื่องจากว่า vy ของเรานะครับ มันมีค่าเท่ากับ ux ดังนั้น vy ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง x ลบหนึ่ง นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า v นะครับ มีค่าเท่ากับอินทิกรัลของตัวนี้ อินทิกรัลของ สอง x ลบหนึ่ง เทียบกับตัวแปร y นะครับอ่าพอได้อย่างนี้เราก็จะ diff ตัวนี้เทียบกับตัวแปร y นะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ v นะครับ v ตัวนี้นะครับ มีค่าเท่ากับ สอง x y ลบ y แล้วก็บวกด้วย kx นะครับ kx นี้เสมือนเป็นค่าคงที่เทียบกับตัวแปร y นะครับ ดังนั้นตัว k เนี่ยอาจจะมีเทอมที่เป็นตัวเลขติดอยู่ หรืออาจจะมีเทอมที่เป็น x ติดอยู่ก็ได้นะครับ ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าเราอินทิเกรตเทียบกับตัวแปร y เห็นไหมดังนั้นตัวนี้ก็อาจจะมี x ติดมาได้นะครับอ่าพอได้อย่างนี้แล้วนะครับ พอได้อย่างนี้แล้วพิจารณาต่อ เนื่องจาก u ของเรานะครับ มีหน้าตาเป็นแบบนี้อ่าดังนั้นเราก็จะได้ uy นะครับ มีค่าเท่ากับลบ สอง y นะครับ อ่าก็คือ diff ตัวนี้เทียบกับตัวแปร y diff x กำลังสองได้ศูนย์เนาะ diff y กำลังสองก็จะได้ สอง y นะครับ diff x ตัวนี้ก็จะได้ศูนย์เช่นเดียวกันนะ ทีนี้นะครับในอีกทางหนึ่งเราก็จะได้ vx นะครับ diff v เทียบกับตัวแปร x อ่าเป็นอนุพันธ์อันดับหนึ่งเทียบกับตัวแปร x นะครับ diff ตรงนี้ออกมาเราก็จะได้ สอง y diff ตัวนี้ได้ สอง y diff ตัวนี้ได้ศูนย์และ diff ตัวนี้ได้ k prime x นะครับ อ่า ที่ต้องพิจารณาเป็น k prime x ก็เพราะว่ามันอาจจะมี x ติดมานะครับมันอาจจะมี x ติดมา ดังนั้นก็ต้องมองว่าเป็นฟังก์ชันเทียบกับตัวแปร x แล้วมองว่าเป็นอนุพันธ์ด้วยปกติถ้า k ตัวนี้ไม่มี x ติดมานะครับ k ตัวนี้ก็จะเป็นค่าคงที่ diff แล้วได้ศูนย์ใช่ไหมแต่ตรงนี้ต้องมองว่ามีตัวแปร x ด้วยนะครับดังนั้นเราก็ต้องติดเป็น k prime ไว้นะครับ พอได้ vx แล้วแล้วก็ได้ uy แล้วนะครับตัวนี้เนี่ย จากที่ มันสอดคล้องกับสมการโคชีริมันนะครับเราจึงได้ว่า ตัว ลบ สอง y ที่มีค่าเท่ากับ uy เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับลบ vx นะครับ v ของเรามีค่าเท่ากับเท่านี้ดังนั้นลบ vx นะครับ อ่า vx ของเรามีค่าเท่ากับตัวนี้ดังนั้นลบ vx ก็จะมีค่าเท่ากับลบ สอง y ลบ k prime x นะครับ เอาหัวท้ายของสมการมาเท่ากันนะครับดังนั้นเราก็จะได้ ลบ สอง y นะครับมีค่าเท่ากับลบ สอง y ลบด้วย k prime x นะครับ พอเห็นแบบนี้แล้วอ่าดังนั้นเราจึงได้ว่า ศูนย์มีค่าเท่ากับลบ k prime x นั่นก็คือ k prime x มีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเอง พอ diff แล้วมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับแสดงว่าตัว k อ่าตัวฟังก์ชัน k ของเราเนี่ยเป็นค่าคงที่ เห็นไหมดังนั้นตัวนี้เป็นค่า นะครับอ่าตัวนี้ เป็นค่าคงที่นะครับ อ่าก็คือเป็นตัวเลขธรรมดาที่ไม่ได้ติด x มาเลยนะครับ อ่า k ตัวนี้เป็นค่าคงที่นะครับดังนั้นดังนั้น ดังนั้นนะครับ ก็สรุปว่า v ของเรา จากบรรทัดนี้ นะครับจากบรรทัดนี้ที่มีค่าเท่ากับ สอง เอ็กซ์ วาย ลบ y บวก kx ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นบวก k ธรรมดานะครับมั่นใจละว่าไม่มี x เนาะอ่าตัวนี้ก็คือ v ของเรานะครับ ดังนั้นท้ายที่สุดนะครับท้ายที่สุดเราก็จะได้ f x y นะมีค่าเท่ากับ x กำลังสองลบ y กำลังสองลบ x แล้วก็บวกด้วย iv v คือตัวนี้ดังนั้นก็เติมตรงนี้ไปเป็น สอง เอ็กซ์ วาย ลบ y บวก k นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะ เขียนสมการของฟังก์ชัน f เนี่ยให้อยู่ในรูปตัวแปร z เราก็สามารถทำได้นะครับ เราก็สามารถทำได้โดย พยายามจัดเทอมนะครับแล้วก็หาเทอมที่มันจะแปลงเป็น z ได้ ในที่นี้ถ้าเราดูดีๆนะครับสังเกตว่า ผมขอกระจายเทอมก่อนละกันจะได้ไม่ดูยากนะครับ เป็นแบบนี้บวกด้วย สอง เอ็กซ์ วาย ไอ ลบด้วย yi แล้วก็บวก ki นะครับ x กำลังสองลบ y กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ วาย ไอ เอามาไว้รวมกันนะครับ x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ วาย ไอ ลบ y กำลังสองเอามาไว้รวมกันนะครับ แล้วก็เอาลบ x ลบ yi มาไว้รวมกัน แล้วก็ท้ายที่สุด บวกด้วย ki นะครับ สังเกตว่าตัวนี้นะครับไอตัวนี้มันคือ z กำลังสองนั่นเองเห็นไหมมันคือ x บวก iy คูณด้วย x บวก iy นะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจก็ลองเช็คดูนะครับเนี่ยเอาตัวนี้มาคูณกันมันจะมีค่าเท่ากับตัวนี้นะครับ เทอมถัดมานะครับถ้าดึงลบออกมาไว้ข้างหน้าก็จะได้เป็นลบหนึ่งคูณ x บวก yi นะครับ เทอมสุดท้ายคงเดิมก็คือ ki นะครับ และตัวนี้นะครับแต่ละตัวคือ z ใช่ไหมดังนั้นเราก็จะได้ z คูณ z ก็คือ z กำลังสองนะครับอันนี้ก็ z อันนี้ก็ z ใช่ไหมคูณกันได้ z กำลังสองตัวนี้ก็เป็น z เหมือนกันนะครับข้างหน้าเป็นลบหนึ่งดังนั้นก็จะได้ลบ z และตัวสุดท้ายก็คือบวก ki นะครับ อ่าดังนั้นท้ายที่สุด เราสามารถเขียนฟังก์ชัน f ให้อยู่ในรูปของตัวแปร z ได้นะครับก็มีค่าเท่ากับ z กำลังสอง ลบ z แล้วก็บวก ki นั่นเองนะครับ